เรื่องจีวรนาคาตอนที่15ตอนคำสาบเศ้ามือโตมานางอินก็ได้มาตามนัดหมายของบุญทวีนางอินเริ่มสอนวิธีการเป้าใบไม้เริ่มจากการจับการเลือกใบไม้ที่จะเป่าลมหายใจและการเป็งลมเป็นตน้นนางอินสอนบุญทวีได้ระยะหนึ่ง บุญทวีก็สามารถเป่าใบไ,ไม้ได้อย่างคงแขวสำนิสำนานและมวลอ่อนซอนคือกับว่าเคยเป่ามาแล้วหลายปีเสียงเป่าใบไ,ไม้ดังไปฮอดวังบาดาลฮ็ดให้มรกตเทวีอยู่โบเป็นสุกกวนกระวายใจนั่งสมาธิตไปบบได้มรกตเทวีจมกับตัวเองอยู่คนเดียว โดยที่ใจของนางตอนนี้ลอยขึ้นไปถึงโลกมนุษย์แล้วมรกตเทวีเก่าว o o ม z o มเจ้ากลับมาแล้วมนุษย์น้อยผู้เป็นแก้วตาดวงใจของคอยคอยท่ามือนี้มาเปลี่ยนเวลาพันปีแล้วในที่สุดเจ้ากระจือเรื่องราวของเฮามรกตเทวีตัดสินใจแห้กฎกวังบาดาลลักขึ้นไปเมืองมนุษย์ ยอมผิดกฎคังยิ่งใหญ่เพื่อายอันเป็นที่หักของนางมอลกฏเทวีแปลงกายเป็นมนุษย์ย่างนำเสียงเป่าใบไม้นั้นไปพอฮอดที่มาของเสียงเป่าใบไม้นั้นภาพที่นางเห็นมันได้เยียบหัวใจนางขนาดเจ็บคือดังไม่แหลมเสียบลงกลางใจายคนที่นางฮักคนเดียวที่สุดในหัวใจ กำลังยิ้มเบิกบานมีความสุขโดยมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งเคียงค้างเป่าใบาไม้บรรเลงเพลงฮักตอบกันคือดังที่เราบอกฮักตัวเองตอนครั้งทำอิดคนที่เคยบอกว่าฮักตัวเองสุดหัวใจกำลังปั่นใจไปให้หญิงอื่นความผู้ซึกของนางตนนี้แมนอธิบายบอทึกบอูว่ามันเจ็บบอนใดโบมีบาดเพ มันเจ็บมาถึงสวงในทรมานสี่ห้องกับห้องบอดายสี่ให้กับให้บอดายเจ็บคือสี่ตายเต่บอตายมรกตเทวีกัดเขี้ยวฝืนใจเบิ่งภาพที่เจ็บปวดเบิ่งเข่าทั้งสองคนมีความสุขไสน้ำตาอธิบายแทนความเจ็บปวดไฟหนึ่งมีความสุขอีกไฟหนึ่งกำลังสีขาดใจตายโดยทีโบมีไผัยหงเลย มรกเทวี TV, ทางยางทางไ้เสซ้สายเสขวายางไปเรื่อยๆบมีจุดหมายปลายทางและในที่สุดก็ยางไปยุดทีกีตำหูคำนางได้ค่อยๆนางลงแปนมาของกีตำหูแล้วเริ่มบรรเลงการตำหูด,ด้วยความเจ็บทรมานนางทางั้งไห้ทั้งตำหูไปพร้อมมรกเทวีก่า ผ้าจีวรผืนนี้มันคือสีบมีความหมายสำหรับเจ้าแล้วคำสัญญาที่เจ้าเคยมอบให้เจ้าคือสิลืมมันแล้วเจ้าเป็นคนมาสอนคำว่าหักให้คอยแล้วเจ้าก็มาสอนคำว่าทรมานให้คอยอีกสมเสยเดิมมนุษย์น้อยเก่งหลายเก่งเท้ๆคอยโบเคยคิดบบเคยฝันเลยว่ามันสิเกิดเรื่องแบบนี้กับคอย คอยบอ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยว่าเจ้าสิเปลี่ยนคนแบบนี้คอยรอท้าเจ้ามาเปลี่ยนพันปีนี่ว่าคือของขวัญที่เจ้ามอบให้กับเพืคอยหาก็หู้ความฮักคืออาหารที่มีรสชาติที่หวานและในที่สุดมันก็คืออาหารที่มีรสชาติที่ขมที่สุดฟ้าเอ้ยดินเอ้ยโบอคอยเดยคอยควรเฮ็ดแบบใดต่อไป คอยโบมีเหื่อมีแหงสียางต่ตไปแล้วมรกตเทวีทั้งให้ทั้งตำหูโบหูน้ำตาของนางเอามาเตะใสมันไหลลงสองนวยแก้มตกใส่ผ้าจีวรดินใหม่ทองคำจนเปียกไปหมดเสียงตำหูของมรกตเทวีดังขึ้นเรื่อยๆดังไปทั่วหมู่บ้านมรกต เสาบ้านพากันแตกตื่นเมื่อได้ยินเสียงตำหูกดังลกาวพากันแตกตื่นเฝ้าเมียนเครื่องเมียนของหอบรูปหอบเตาขึ้นเฮือน,น,นแล้วอัดประตูมดเสียงตำหูกดังขึ้นในตอนสวยที่มีแสงตะเวนกาอยู่เทือนี้เป็นเทือทําอิฐที่มีเสียงตำหูกดังตอนกลางเวนและบอแมนวันศิลป์สิบห้าคำและที่นักนวงไปกว่าสาวบ้านนั้น ก็คือบุญทวีที่หายเจ็บหูมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วเมื่อได้ยินเสียงตํำหูกดังขึ้นก็เจ็บขึ้นยางกระทันหันเจ็บแห้งกว่าเกา่าเป็นห้อยเทาผันเทาบุญทวีเอามือสองข้างกุมหูตัวเองเกือกลงกับพื้นดินดิ้นไปดิ้นมาป่านคนถึกน้ำฮอนลวกพร้อมทั้งห้องทั้งแขกให้ด้วยความเจ็บปวด ออกฮอนออกหอน,ออกหนพรมโขความสวยเหลือจากนางอินโอ้ยนางอินสวยไอเดไอเจ็บไอทรมานที่สุดเลยฮอนหลายคอยอยากอาบน้ำคอยฮอนสวยไอเดน้องเอวยนางอินนางโจมเอาบุญทวีด้วยความตกใจห้องให้ห้องซอกหาความสวยเหลือนางอินเป่าเวทมนใส่บุญทวีจังไดโกโบดีซัมบอนำอากาศนักกว่าเกา่า นางอินมดปัญญาโบหูชีเห็ดจังใดต่อไปแลนลงไปคลองน้ำตักออกน้ำใส่ใบบ่อนขึ้นมาหดบุญทวีพอห้างกายของบุญทวีถึกน้ำก็เกิดเป็นเก็ตคือกับงูขึ้นตามต้นโตลามไปหอดนาะนางอินตกสะเง้อกับสิ่งที่ตัวเองได้เห็นอยู่คราวหนึง่งพอได้สติกลับมานางอินก็ตัดสินใจโจมเอาบุญทวีมากอดไว เตแป๊กคิงของบุญทวีมืนคือคิงเอียนจับบัได้ลูดมือตลอดนางอินทั้งให้ทั้งห้องขอความ่วยเหลือกงใจได้ยินเสียงห้องดังเกาจากป่าหลังสุขศาลาโกเฝ้าแลนนำเสียงห้องนั้นมากงใจเป็นอย่างอินบักวีมันเป็นอย่างต้นโตมันคือเป็นแนวนี้นางอินโบหูน้องกับโบหูคือกัน เพิ่นได้ยินเสียงตำหูกก็เอามือกุมหูนอนดินลงกับพื้นบอกว่าหอนน้องเลยตักน้ำมาหดใสแล้วก็เป็นภาพคือไอเห็นนี้แหละจับกระจับโบได้คิงลาามือป่านตัวเย็ยนกงใจเฮ็ดจังใดดีบ้านนี้คันสั้นเอาจังซีไอซี้ามันไว้ไอซีจับมันมัดเครือเข่าวไว้น้องไปเอิ้นในบ้านมาเด้อนางอินเฮ็ดตามที่กงใจบอก แล่นไปอื่นในบ้านให้มาเบิงบุญทวีตามคำสั่งของกงใจนางอินนำทางในบ้านและสาวบ้านมาฮอดบอลที่เกิดเหตุก็ปรากฏว่าโบเห็นผู้ใดจักคนโบเห็นทั้งบุญทวีและกงใจเห็นแตหอยย่าที่บุญทวีนอนเกือกนางอินกล่าวเอาไปใส่แล้วเมื่อกี้ยังอยู่นี่ เสียงห้องขอความ่วยเหลือของกงใจดังมาจากท่าน้ำเขยมปลาสุขศาลาในบ้านเกา่าเอ้าเสียงกงใจได้หันเสียงเอากงใจไปเข้าพากันไปเบิงนางอินและสาวบ้านมาหอดเขยมน้ำก็เห็นกงใจกำลังพยายามใส้เขียนของสงค้างตัวเองโอบกอดเอาคขีงของบุญทวีอยู่กลางน้ำพุนพยายามห้ามบุญทวีบว่ให้ลงน้ำ กงใจห้องไซนายบ้านที่กำลังยืนเบิงอยู่แคมน้ำกงใจซวยแดงซวยแดคอยบอไหวแล้วบุญทวีมันแห้งหลายคิงข,ของมันมืนป่านตัวเอียนนี่ไว้ลงมาซวยมันสียางลงวังน้ำแล้วนายบ้านวอลอาซาสั่งให้ลูกบ้านสองคนไปเอาเหกับสายทองและอีกจำนวนหนึ่งลงน้ำนำนายบ้านไปซวยกงใจ จมกอดอบุนทวีขึ้นจากน้ำเต้ถึงซี่มีหลายคนซำใดโกตามเตกระโบสู้แหงของบุญทวีตอนนี้บุญทวีแห้งหลายป่านควายเถือกสิบใบตัวรวมกันสำโบนำคิงยังมื่นป่านเอียนจับกระโบยูจนในที่สุดโกไซเหปกเอาหัวบุญทวีแล้วไซใส,สายทองแดงมัดอ้อมหัวบุญทวีไว้ในบ้านเฮ็ดพิธีด้วยความสำนิสำนาน คือกับว่าเคยเหดมาหลายเธอแล้วบุญทวีถึกสายทองอ้อมหัวก็ออ่อนแหงและคิงของเรากเศร้าหมืน่นกลับมาเป็นคิงคือคนปกติกุงใจและซาวว้านพากันโจมเอาบุญทวีขึ้นฟังกุงใจก้าวจักมันเป็นอย่างสิแลนดนลงแต่น้ำว้าแต่ว่ามีคนท้ามันอยู่เขาเจ้าเอินให้มันลงไปเออแต่ว่าในบ้านเจ้าหูวาว่าสิป,ปวัวจังใด ในบ้านเกา่าอาการแบบนี้บ้านเฮาเอื้นว่าผีเงือกศูนย์กงใจถามฮะเม่นอย่างผีเงือกในบ้านผีเงือกก็คือพญานาคนแหละอยู่บ้านเฮานี้มันมักเป็นตลอดดอกพวกเฮาจึงมีสายทองแดงติดทุกหลังคางเฮือนกงใจเกา่าอ้าวคือเว่าเป็นแต่ยานแท้ในบ้านโบตองยานดอกถ้าเฮาโบไปเห็ดอย่างพิ้น เพื่นโกโบมาเฮ็ดอย่างให้เฮามีเตเพื่นสีคุ้มครองหักษาพากวกเฮาก้งใจเกานายบ้านเสียงตํำหูกนั้นมันดังเตสิบอโมงพุ้นจนป่านนี้ยังบ่เซา,าเคยได้ยินเตมือนั้นมื้อมาอยู่ทีแรกหากแมนต่นคำคือได้ยินไทยบ้านวาวะ่ามันดังเต่วันศินสิบห้าคำต่นกลางคืน8ปดโมงหาสี่โมงเ้านายบ้านเกา เสียงนั้นแม้นเสียงตําหูของงางมรกตเทวีเตะแปกตั้งแต่คอยเกิดมาได้ยินเสียงนี้เตะตอนกลางคืนวันจีนสิบห้าคำเสียงนี้มันโบเคยดังตอนสวยจากเธอเมื่อนี้เป็นครั้งแรกที่ดังและมันก็ดุนเตอร์ผิดปกติตาวเวีนใกล้ตกแล้วมาช่วยกันโจมเอาเอาบุญทวีไปไปพากันเอาเอาบุญทวีกับสุขศาลา เสียงต่ำหูของนางโมลกตเทวี TV ที่แสดงถึงความเจ็บปวดดังไปทั่วทุกสารทิศเป็นเวลาเจ็ดมือเจ็ดคืนน้ำตาของนางไหลาย,ยางบบม,มียุดพักไหลาพานส่งพวงแก้มตาของนางแดงบวมไข่สำกับน่วยไข่และมือสองข้างของมลกตเทวี TV แดง่งจนแตกมีเลือดออกไหลท่วมมือของนาง ย้อนจับกระสวยตํำหูกหลายมือติดต่อกันบ่ได้พักพรอนมรกทีวีทั้งให้ทั้งตํำหูกและกาวา่าค่อยโคบใจการกลับมาของเจ้าในครั้งนี้ถึงแม้นมันสีมีความทุกข์หลายกว่าความสุขก็ตามแต่ครั้งหนึ่งมันก็กลายเป็นความทรงจำที่สวยงามสำหรับคอ่อยเสมอมนุษย์น้อยผู้เป็นที่หักของค่อยค่อยคิดฮอดรวงเวลาและเหตุการณ์ตอนทำอิฐที่เฮาพบกัน ตอนนั้นตอนที่เจ้าซื้อโสมเจ้าเป็นมนุษย์คนเดียวที่เฮ็ดให้คอยใจสัน้นและยิ้มคนเดียวตลอดเวลามามื้อนี้มนุษย์ที่คอยหู้และคอยเข้าใจโบเมนคนเดียวกันกับคนที่เฮ็ดให้คอยหูสึกดีมามื้อนี้คอยหู้และคอยเข้าใจแล้วว่าเจ้าโบเมนมนุษย์คนเดียวที่คอยท่ามาเปลี่ยนเวลาพันปีแล้วสุดท้ายแล้วคอยก็หู้ว่าปลายทางของความหักนั้น มันคือเหี่ยวลึกนั่นเองสายลมเก็บเอาทุกคำวาของนางมรกตเทวีพัดปิวไปเข้าหูของบุญทวีบุญทวีที่กําลังนอนอยู่ก็สวดตื่นขึ้นกลางดึกกลางดืนจึงจับเอาไฟสายน้อยๆเป็นแสงนำทางยางนำเสียงตําโกนั้นขึ้นภูมรกตไป ติดตามเรื่องจีวอนนาคาตอนต่อไปหรือตอนจบได้ที่ช่องยูนิชแนลโดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้ขอขอบใจ